เจ็บแขนได้ยกสามครับ
เอ้าพี่พี่วันเข้ามาเข้ามาหน่อยเจ็บแขนใจยกไหนนะ
ยกสามครับ
ไปโดนอะไร
โดนเตะครับ
โอ้นี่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  แขนไปแล้ว โอ้โหแขนไปรับแข้งเขาไปแล้ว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 วันนี้เราเราชนะเขาที่ท่าไหนเอาบอกหน่อย
น่าจะลูกแข้งน่าจะแข้งก็แข้งกับเขานะครับ
แล้วแข้งกับเขามีตรงไหนที่เราไปตกใจไหมหมดอ่ะ มีไหม
มาไปปลายยกสี่ครับ
โอ้ยกสี่
ครับ
ยกสี่หมดใช่ไหม
เจ็บเจ็บแขนครับ
อ๋อเจ็บแขน
เดิน เดินไปแล้วโดนแข้งโดนอะไรเจ็บแขนครับ
ตอนนั้นเหมือนกับจะไม่เอาเลย แล้วแล้วทำไมเราเรามีแรงฮึดขึ้นมาได้อะเพราะอะไรอ่ะ
พอลูกพี่บอกว่าให้ฮึดครับลูกพี่บอกว่าฮึดฮึดอีกหน่อยครับ
โอ้เลยก็เลยฮึดอีกขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วยกห้าเป็นยังไงบ้างเอา
ยกห้าก็เดิน
แกมันเบียดกันมากเลยสี่ยกแล้วยกห้าเนี่ยเหมือนชิงดำอ่ะ
ครับลูกพี่บอกว่ายังยังไม่แพ้ครับชิงชิงดำอยู่ครับให้เดินให้เดินให้ให้เดินให้สุดเลยครับ
เออเออ แล้วตกลงสุดหรือยัง
ก็ยังไม่สุดเท่าไหร่ครับ
เอาลูกมันมีลูกหนึ่งที่เราไปบอกกรรมการอ่ะ ลูกนั้นมันเป็นยังไงอ่ะจังหวะที่เราล้มลงไปอ่ะ
ปัดขาครับอาจารย์
เออเอารู้เลยเหรอ
ปัดขาครับ
เรารู้เลยเหรอว่าเขาปัดขาเราอ่ะ
ปัดขาหลายครั้งอยู่ครับ แต่ว่า
อ๋อ
ได้แต่ว่าก็ก็ไม่ได้สนใจว่าโดนลูกสุดท้ายครับ
เราลูกท้ายก็เลยแบบ
มันหลายครั้งบ่อยเกินครับ
สุดทนเลยใช่ไหมแล้วบอกว่าบอกกรรมการ แล้วกรรมการบอกเรายังไง
กรรมการว่ากรรมการก็ไม่ว่าแล้วกรรมการก็แค่
บอกไม่ยกต่อ
ครับชกต่อครับให้ให้ชกต่อครับ
เลย ตอนนั้นมั่นใจอย่างหรือหรือ หรือว่า
ยังครับ
ตอนนั้นยังไม่มั่นใจตอนนั้นคิดว่าจะแพ้หรือชนะเอา
ครับ ก็ยังก็ยังไม่คิดว่าตัวเองจะแพ้ครับก็ต้องเดินก็ต้องเดินลองเดินให้สุดดูครับ
บอก เอ่อเวลามันเหลืออีกไม่กี่วินาที เราไปได้ลูกไหน
น่าจะ
ก่อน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 หมดยกอ่ะ
น่าจะ
ได้แข้งมั้ง
แข่งกับเขาเนี่ยมั้งครับ
ใช่ไหมไม่ได้แข้งกับเขามั้งที่มุมเราอ่ะ
ครับ ครับ
โอ้ยพอใจขนาดนี้ไหมวันนี้
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับ
เรื่องไหนเรื่องไหนบ้างอ่ะ
มีลูกแถวลูกอะไรอยู่ครับ
ลูกแผ่วลูกกำลังเลยนะสำคัญเลยนะชนะกี่ครั้งแล้วมวยรอบปน
ครับ ต้อง สองสองครั้งครับมวยรอบ
สองไฟต์เอ๊ะสองไฟต์เขารอบไปยังเนี่ยพี่เจ๋งเข้าเข้ารอบแล้ว หนูเข้ารอบแล้วนะเนี่ยใช่ไหมเข้ารอบแปดเข้ารอบกี่คนอ่ะ
แปดคนครับ
แปดคนท้ายถึงตอนนี้มั่นใจยังไงอะมวยมวยรอบบนเสือครั้งนี้
ก็หวังถึงแชมป์ครับ แต่ว่าต้องต้องดีกว่านี้ครับ
ครับผมแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผม
โอ้หวังถึงแชมป์
ครับ
สัมภาษณ์
โอ้โหหนูไปให้ถึงนะหนูนะ
ครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับรอรอแป๊บนึง
เอาเอาเอาบอกแฟนมวยจะจำหน่อยเอา
ครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เอา
ผมยอดเหล็กแหลมครับ จะทำให้เต็มที่ครับไฟต์หน้าต้องดีกว่านี้ครับ
แล้วแล้ว แล้วแล้วคนข้างๆนี่เป็นใครนะมามามาคุยหน่อย
ครับ
แล้วแล้วตกลงวันนี้มันเป็นยังไงเอาบอกน้องไง
ก็ไปไปผิดแผนนิดนึงครับ
เอาไปผิดแผนตรงไหน
บังบังบังซ้ายครับ มันบังไม่เป็นมันต้องมันต้องยกฝั่งนี้ครับมันมันบังไม่เป็นครับ
เอา เออเรือ วันนี้คิดว่าน้องจะชนะไหมเอาถามตรงๆเลย
หมดยกห้าผมคิดว่าชนะครับ
เราคิดบอกไอ้ได้ลูกเตือนใช่ไหมหรือไง
ครับผมก็อาวุธก็ได้ครับ
อ๋อได้อาวุธด้วย
ครับผมแต่แต่มาเสียยกสี่
ได้ลูก ได้เตือนด้วยตั้งแต่ยกสามเนี่ยเราเราทำเขาล้มหลายครั้งอะนะ
ครับผม ครับยกสามเราเราชนะอย่างหนึ่งครับแต่มาแต่
ยกสามเนี่ยได้ท่วมเลยนะ
ครับ แต่มาเสียยกสี่ครับ
อาเสียยกสี่ที่แผ่วไป
ใช่ครับไม่แผ่วไม่แผ่วประมาณยกสี่ไป
ครับผม
ถูกใช่ไหมโอ้นั่นทำไมแผ่วเรายกสี่มันเลยทำให้
ปลายยกสี่ครับ เดินพอพอเดินเข้าไปแล้วก็โดนเตะโดนเตะแขนโดนอะไรมันจับลำบากครับ
พูดกับสู้เขา เอามาทอดแล้วเดี๋ยวชูอีกทีสิโอ้นี่นี่นี่โอ้ยเป็นแดงเป็นเถือกเลยครับเนี่ย นี่นะ โอ้ยเนี่ยเอาเจ๊เจ๊เจ๊เป็นไงบ้างครับวันนี้เอาหนูชกวันนี้
ก็ ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าทำได้ดีกว่านี้อีกค่ะไฟหน้าต้องต้องดีกว่านี้พัฒนาขึ้นค่ะ
อ่า เอาเหรอ ครับครับ
ไฟนี้ก็ถือว่าน้องสู้สู้เต็มที่แล้วค่ะ
วันนี้อาชีพน้องเท่าไหร่ครับ
หมื่นหนึ่งค่ะ
ได้หมื่นหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็มีแบบดูแลเขาทุกเดือนอยู่แล้ว
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผม รอบมวยรอบอ่ะปูนเสือครั้งนี้หวังลึกๆไงครับ
แชมป์ค่ะ
แชมป์เลยเหรอ
ค่ะมองถึงแชมป์เลย
ไม่ไม่ไม่มีอย่างอื่นเลยใช่ไหม
ไม่เผื่อใจเลยค่ะ
ไม่เผื่อเลยเข้ารอบไปแล้ว
ค่ะ ดูแลใกล้ชิดค่ะ
โอ้สุดยอดเลยใช่ไหมฝากเป็นมวยติดตามหน่อยครับ
ใช่ใช่ค่ะ ก็ฝากแฟนมวยติดตามยอดเหล็กแหลมด้วยนะคะ ก็คือน้องทำเต็มที่ค่ะอ่าพัฒนาขึ้นแน่นอนไปต่อไปค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณขอบคุณมากครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ